สวัสดีค่ะ หนูนาริตะจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลิตาจะไปไหนคะลูก
ไปคาเฟ่อะ
เอาไปคาเฟ่เหรอคะ
ไปคาเฟ่อะ
ไปหาใครคะที่คาเฟ่น่ะ
แม่ไปหาพี่อะ
พี่ๆเข้าไปโรงเรียนหมดแล้วนะลูก พี่ไปหาแม่เก๋เหรอ
ไปหาพี่เก๋อะ
หาแม่เก๋เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
เก๋
เดินมาค่ะ
FC
ไม่อร่อยอ่ะ
นี่ในงานแม่กำลังมา
ไปถือกระเป๋าเลยป้าไปส่ง
ไปไปไปเอา
ถือกระเป๋ามา
ไม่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 ไปโรงเรียน
โอ้ยโรงเรียนไม่ไปค่ะ โรงเรียนไม่
ไม่เอาเอากับอันเอานมใส่อันขางกระเป๋าให้ได้ไปเลยนมขวดอันเท่ไปนะ
อยากไปคาเฟ่อะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวป้าพาไปขี่ไปคาเฟ่เนาะ ยิ้มสวยๆก่อน
อันนี้ไม่ถือนะ
หืม
นี่มันวางไม่ได้นะ
มันวางไม่ได้นะ
วางไม่ได้
วางได้ค่ะลูกวางเลยพี่ตาวางเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเราดูก่อน
เอาขึ้นค่ะ
ไม่ไม่ไม่แบบเป็น
จะพาลิตาแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้นะลิตาแว้นมอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์ใครคะ
ของอาริตะ
เหรอค่ะอุ้ยใครเปิดประตูโอ๊ยพาป้าไปชมบ้านหน่อยเร็วคนอยากไปคาเฟ่เหรอวะ
ไม่ทำไม่อ่ะอยากไปคาเฟ่ค่ะอยากไปคาเฟ่อยากไป
ไปอยู่คาเฟ่น่ะจืดมาสันนี่ที่ตกน้ำมาแล้ว เอาป้าว่างกระเป๋าก่อนเนี่ย
เป๋าเป๋าเป๋า
ป้าว่างกระเป๋าก่อนป้าว่างกระเป๋าก่อน
เป๋า
ว่างกระเป๋าก่อนเด้อเดินเดินเดิน เดิน
นี่อะไรไป
ฮะ
แม่ไปให้อะไรค่ะ
ฮะ
ไอ้หู
อุ้ยอันนั้นสมคิดบอก
พี่
เพิ่นหาเรื่องเพิ่นจะไปคาเฟ่เพิ่นมา
คิดว่าเหรอ นี่ไงของคิดนี่ไง
ฮะ ไอ้สมคิดเหรอ
ไอ้ของคิดแต่ดูนาริตะนะ
บอดูนาริตะนะ
จะดูผ่านไปนะ มือ
เสียงใครเนาะ
บ๊ายบาย
จ้า
ว้าว
แต่เสียงใครเรียกพี่ตาน่ะ เสียงยายทำอะไร
ไม่ช่วยป้า
ไม่อุ้มค่ะเดินเองเดินเป็นแล้วเร็วเร็วเร็ว กุ้งเหลืองกุ้งอะไรเฮ้ยแม่กุ้งมันโอ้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  จ้าจ้า เบิ้งฟองเบิ้งฟองขามขาขาขาม โดด มาเดิน
ว่าเราทางป้า
หลงทางป้าเหรอ
ค่ะ
ไปซี่มีคนอยู่ไหมคาเฟ่น่ะ คนวางสิมีหมูได้อยู่คาเฟ่เนี่ย อะไรล่ะลูก
เอาพี่จะไปไหนอ่ะ
พี่เข้าไปโรงเรียนหมดแล้ว ตอนเย็นค่อยเจอกันลูกเรามีนัดกันตอนเย็นหาพี่ๆนะ แม่เก๋ก็ยังไม่มาแม่เก๋ก็ไปส่งเวกัสอยู่
บอกว่าเปียก เปียกแล้ว
เปียกแล้วนั่นละ
เปียกเรียบ มันเปียกขมแล้ว ค่ะ
คาเฟ่ล็อกค่ะลูกเข้าไม่ได้นะแม่เก๋ยังไม่มา ปะกลับบ้าน ปะ
โอ้
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
เปียกกัด
เบียร์ก็ไปโรงเรียนค่ะ ปะเดินกลับ ทางเก่าค่ะปะ ปะ มาค่ะเร็ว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 
ไม่เอาว่ะ
อ๋อไม่มีใครอยู่เปิดไม่ได้คาเฟ่ยังไม่ทำความสะอาดยายแอลยังไม่มา แม่เก๋ก็ไม่มีแม่เก๋ไม่ได้ทำขนมค่ะปะ มาทางนี้ค่ะ
ไม่
ไม่มีใครอยู่ เพิ่นมาซองเมืองของเฮ็ดขนมมันบ่มีไผอยู่
ไม่เลยค่ะไม่เอา
ป้าเดินเดิน มา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ